สวัสดีครับ ผมเจมส์ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์ป้าตุ๊กหรือเจ๊ตุ๊กบุญเจริญการค้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ว่าทำไมถึงตัดสินใจเปิดคลังสองคลังภายในเวลา2 วันนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็
นี่แหละค่ะสาเหตุก็คือเนี่ยค่ะ
ครับ
พวกต้นยางแปลงนี้ทั้งหมดนี้เราปลูกไป65ไร่นะคะ65ไร่นี้ก็เลยเอาปุ๋ยที่น้องเจมส์แนะนำเนี่ย
ใบ ครับและธาตุภูเขาไฟใบหยกครับ
ตรงนี้มาลง210ลูก แล้วเราก็มาลงแล้วมันก็ดูสภาพนะคะว่า
โอ้โห
เพิ่งเข้ามา เพราะว่าลูกน้องบอกว่า ต้น แล้วก็ใบสวยแล้วก็ เขาเอาตังไปส่งเนาะเอาตังไปส่งแล้วมันเหมือนได้เงินเพิ่ม
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอามาลง600อ่ะ จากของแม่อุ้ยเนาะ600ลูก แล้วมันหมดว่าจะสั่งอีกเพราะมีลูกค้ามา ก็เลยว่าเอ๊ะจะสั่งเฉยๆทำไมแล้วก็เปิดคลังซะเลย
อ่า <laughs> พอเราใช้เองเราก็ได้
<laughs> ค่ะ คือเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้คิดเรื่องการตลาดหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่า
แค่อยากมาใช้เอง
แค่ใช้เอง แต่มันหมดแล้วจะซื้ออีกอ่ะจะซื้อยังไงให้ได้ตังค์แค่นั้นเองค่ะ
ครับ อืม ครับแล้วปุ๋ยดีไหม
โอ้ดี
อ่า
ค่ะใช้ได้
ดูที่จริง
ดูเลยเนี่ยตัวเนี้ย
อยากให้เปรียบเทียบกับแปลงข้างๆมาก
แปลงข้างๆค่ะ
เพราะว่ามันต่างกันเยอะต่างกันเยอะมากครับถ้าใครมาเห็นนะ ทางนู้นจะดูแบบต้นซีดต้นขนาดปลูกก่อนใช่ไหม
ใบเล็กใช่ปลูกก่อน
ครับ โอ้โหนี่
เขาปลูกก่อนเรา
ดูความเขียวความสมบูรณ์ของ
ค่ะ
เสียดายวันนี้นะครับมาเจอวันที่แกะยาง
ที่แกะยางเพิ่งแกะเมื่อวานค่ะ
<laughs> ครับ
แล้ว และอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับนี่
พอ เราเปิดเมื่อวานวันนี้
คลังครับ
คุณครู
สวัสดี
อันนี้เป็นคุณครูเกษียณแนะนำชื่อตัว
คลังใหม่
<laughs>
เองหน่อย
ชื่อนวรัตน์ ปิติภัทรสกุลชัยนะคะ สนใจนะคะ เห็นเพื่อนใส่ปุ๋ยแล้วดี แล้วเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอามาใช้กับแปลงลูกหลานเรา หรือไม่ก็เราก็
ทำธุรกิจด้วยอยากทำ
ทำธุรกิจ
ครับ
เพื่อที่จะได้เงินเข้ามาบ้างเนาะ <laughs> อย่างนี้นะ
โอเค
ใช้ปุ๋ยยังไงให้ได้เงิน
คะ
ใช
ใช่ค่ะ
เหมือน่สนแซมนะครับท่านพูดได้ดีมากครับเราใช้เงินซื้อปุ๋ยนะครับทุกวันนี้เราซื้อปุ๋ยแล้วเราได้เงินคืนนะครับแล้วก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับของทั้งเกษตรกรแค่ใช้เองเราก็ได้เงินคืนแล้วเนาะถ้าเรามาทำธุรกิจด้วยมันก็
อือฮึ น่าจะสนุกเพราะเราว่าง
ครับใช่แล้วเราก็ใช้อยู่แล้ว
วัยเกษียณวัยเกษียณ
ใช่
<laughs> ใช้ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราอยู่สบายกันไปค่ะ เราต้องหาเรื่องลำบากใส่ตัวบ้าง
<laughs> เลยอยากเที่ยวอยากเที่ยว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
ครับไป เดินดูเรื่อยๆโอ้โห
ฝั่งนี้
สมบูรณ์เขียวมากใช่
เนี่ยป้าไม่เคยเห็นนะลูก
โอ้โห
ป้าก็เพิ่งเห็น
แบบ เหมือนเราอยู่ป่าที่สมบูรณ์อ่ะ นี่คือสวนยางนะครับสวนยางว่า
ใบ ใบเขียวสวย
ใบเขียวต้นเขียวต้น
ต้นก็ใหญ่ ต้นอวบอูมเลย
ป๋าเนี่ย ป๋าจะเป็นผู้รับเหมาตัดไม้ที่หมดสภาพเนาะ
อืม
เขามาเห็นนะเขาประเมินไว้ว่าแปลงนี้เขาจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า2
ครับ
ล้าน
โอ้โห
แต่บอกอย่าเพิ่งตัดของฉันฉันจะทำมาหา
โอ้โหนี่ธุรกิจเยอะนะครับ
มาก็เด็ดอันนี้
โอ้โห โอเคครับเมื่อกี้ทางนู้นเขาแกะหมดแล้วแล้วมาเจอต้นนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ มาดูครับ
แบ่งโซนกัน
มาดูยางโอ้โห ข้นน้ำหนักดี นะครับ
รู้สึกได้ตังค์เพิ่มด้วย พอดี
<laughs>
คุณยายจะอยู่บ้านแล้วก็เขาเอาตังค์ไปส่งเนาะ เรา อันเนี้ย จริงๆเขาแกะหมดแล้วแต่ตัวเนี้ยมัน พิเศษกว่าเขาคือเปิดไม่กี่มีดมันก็เต็มแล้ว
เต็ม
ตรงเนี้ย
นี่ไงด้านนู้น
เร็วเนาะอันนี้
ใช่
ก็ยังอยู่นะยังหลาย
ไม่น่าจะเกิน3นะครับเนี่ย
อันนี้มัน ใช่
โอ้โห
มันโอเคอ่ะ
<laughs>
บอกได้ว่าคำเดียวว่าโอเค
ครับแล้วยิ่งคนดูแลดีได้ของดีมาใช้
อ่ะฮะ
มันเลยเป็นอะไรที่แบบดีดีเวอร์ดีดีมากๆนะครับ
ลงตัว
ไม่ตรงนี้เขาก็
เสียดายนะครับวันนี้คนกรีด
คนกรีดกลับบ้าน
กลับบ้านน่าจะขายยางมีตังค์วันนี้ได้ตังค์
ก็เลยไม่ได้ วันนี้ตลาดนัดอำเภอบัวเชษเขาก็เลยไปใช้ตังค์ก่อน
เขาไปใช้ตังค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ happy กับการใช้ปุ๋ยมากเพราะว่าปุ๋ยคนละครึ่งกันกับนายทุนนะกับเถ้าแก่
เท่าแก่
นะครับแล้วก็เขาก็ save ค่าปุ๋ยเขาไปได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ happy กันทุกคนนะครับโอเค